เด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้เป็นวันที่สองของสัปดาห์ที่8นะคะที่เราต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านวิชาแรกที่เราจะมาพบกันก็คือวิชาภาษาไทยนะคะวิชาภาษาไทยเ,ออเราจะใช้หนังสือในการค้นคว้าอยู่สองเล่มเหมือนเดิมนะคะเหมือนชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือภาษาพาทีและทักษะภาษา ะค,ะคุณครูนิดขอสร้างข้อตกลงกับพวกเราหน่อยนะคะก่อนที่หนูจะทำแบบฝึกหัดทุกครั้งขอให้หนูดูคลิปที่คุณครูสอนเสียก่อนนะคะคลิปสอนที่คุณครูส่งให้แต่ละวันหมายถึงเป็นการสอนของคุณครูถ้าสมมุติเรามาเรียนหนังสือที่โรงเรียนก็คือคุณครูนิดสอนนั่นเองนะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณครูสอนหนูดูเสร็จแล้ว หนูก็ทําแบบฝึกถ้าหนูทําไม่ถูกหนูก็เปิดไปด้วยทำไปด้วยนะคะหนูจะได้ทําถูกนะคะออมีบางคนนะคะบางคนเหมือนเดิมเลยคุณครูนิดบอกทุกครั้งบอกว่าหนูต้องดูคลิปก่อนนะแล้วหนูถึงทาบางคนไม่ดูเลยนะคะไม่ดูเลยพอทําก็ทําผิดทําสัพ์แต่ว่าได้ทํานะคะหนูไม่คิดเลยว่าหนูจะต้องเรียนหนังสือให้เก่ง หนูก็ทำํำทำส่งส่งไปแค่นั้นเองนะคะหนูไม่เห็นความสําคัญของการเรียนเลยเพราะนั้นขอความร่วมมือผู้ปกครองนะคะช่วยดูลูกหลานด้วยนะคะขอเห็นความสําคัญของการเรียนในช่วงนี้นะคะไม่งั้นหนูจะไม่เรียนไม่ทันเพื่อนนะคะเพราะเมื่อใดก็ตามที่โรงเรียนเปิดเรียนไปเรียนที่โรงเรียนคุณครูนิดจะไม่ย้อนหลังให้นะ เราจะเรียนไปเรื่อยถือว่าที่ผ่านมาเป็นการเรียนอยู่ในห้องแล้วเพราะหลายๆคนเขาก็ทำตามแล้วก็ถูกหมดตลอดนะคะเพราะนั้นดูด้วยนะคะคุณครูนิดขอความร่วมมือแค่นี้ล่ะนะคะขอความร่วมมือผู้ครองเน้นย้ำลูกๆด้วยนะคะอย่าปล่อยลูกๆทำเองจนกลายเป็น ทำสักแต่ว่าทำนะคะต้องทำอย่างเข้าใจเพราะคุณคุณิดอธิบายครบทุกขั้นตอนแล้วนะคะ,ะเมื่อเรียบร้อยแล้วนะเราเตรียมพร้อมนะคะอุปกรณ์ต่างๆดินสอยางลบไม้บรรทัดแบบฝึกหนังสืออ่านภาษาปาทีนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องอักษรน,นำนะคะอักษรน,นำในหนังสือภาษาปาทีนะคะ ต่อจากเมื่อวานหรือเมื่อวานเราเรียนเรื่องคำควบกล้ำใช่ไหมคะหลายคนอ่านให้คุณครูฟังแล้วบางคนก็ไม่อ่านเลยนะคะนะคุณครูนิดก็เลยไม่สามารถจะให้คะแนนหนูได้นะคะคนไหนที่ไม่อ่านให้คุณครูฟังคุณครูนิดไม่สามารถให้คะแนนหนูได้จะไว้นะคะเพราะฉะนั้นเ,เวลาคะแนนมาน้อยนะโทษใครไม่ได้นะคะต้องโทษตัวเองเท่านั้นนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอักษรน,นำนะเตรียมจะอยู่ในหนังสือภาษาพาทีหน้า85นะคะเราไปกันเลยมาถึงด้านหน้านี้นะคะนี่คือเรื่องที่เราจะต้องเรียนวันนี้นะคะเมื่อวานเรียนอักษรเรียนอักษรโควบกลมนะคะเรียนคำโควบกลาวันนี้เรามาเรียนเรื่องของอักษรน,นำนะคะ,ะดูก่อนนะเขาบอกว่าเห็นไหม นะะในหนังสือนะคะการอ่านคำที่มีที่เป็นอักษรนำอีกครั้งนะคะการอ่านคำที่เป็นอักษรนำอ,อักษรนำดูซิมีอักษรนำตัวอะไรบ้างนะคะอ,อักษรนำมาดูคำแรกนะอ่านคำหรือกลุ่มคำที่เสียงพยัญชนะตัวหน้า นำพยัญชนะตัวหลังนะคะจะมีพยัญชนะอยู่สองตัวตัวหน้าจะเป็นตัวนำนำตัวหลังนะคะข้อหนึ่งพยัญชนะตัวหน้าเป็นออออ่างนั่นเองมีอ่างเป็นพยัญชนะตัวหน้านะคะนำพยัญชนะตัวหลังโยนะคะมีอ่างนำโยยักตามหลังออกเสียงพยางเดียวโดยเสียงวรรณยุก ของพยางจะออกเสียงตามพยัญชนะอมี4ี่คำได้แก่มาดูอักษรนำที่มีอออ่างเป็นตัวนำและก็ตามหลังด้วยโยยักษ์มีแค่4ี่คำเท่านั้นนะคะคือคำแรกอยาอย,อย่างอยากมี4ี่คำเท่านั้นนะคะที่อนำ แล้วยอตามก็คือคําว่ายาอนายอไมมอยอสระอไม้เอกยาอยสระอ,อูไม้เอกอยู่อยองไม้เอกอย่างอยอากอยากอยาอยู่อย่างอยากนี่คือคําที่มีอนาแล้วก็ยอตามนะคะต่อไปข้อสอง พยัญชนะตัวหน้าเป็นหอหอหีบนั่นเองหอหีบเป็นตัวหน้านะคะนำพยัญชนะตัวหลังมีหลายตัวเลยพยัญชนะตัวหลังนะคะมีงององูยอยอผู้หญิงนอ,นอหนอนูมอหม,มาโยยยักษ์รรเรือลอ,อลิงววแหวน นะคะออกชัดๆนะหลายคนยังออกไม่ชัดเลยรอเรือและรอลิงนะคะคนที่ออกเสียงชัดเจนเลยคุณครูยกตัวอย่างได้เลยนะคะผู้ชายก็มีหนึ่งมีหนึ่งปิยวัฒน์สองวันณสูตรนะคะดี๋ยวชัดเจนอ่านหนังสือไม้ครูฟังแล้วนะคะแล้วก็มีผู้หญิงผู้หญิงมีหลายคนอยู่ยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างเช่น คนที่อ่านมาให้คุณครูฟังบ่อยๆเลยก็คือเด็กหญิงชุดติการนะคะเด็กหญิงสะสิขวัญน,นี่อ่านออกเสียงชัดเลยนะคะออกเสียงชัดพอนูเห็นไหมคุณครูเขียนในลายกลุ่มวันนี้นะว่าคนไหนที่ชัดเพื่อนๆต้องเอาแบบอย่างนะคะรอเห็นไหมลิ้นต้องรัวนะคะรออันนี้ไม่รูวเห็นไหมนี่คือคําที่มีหอเหีบตัวนํานะคะอ่าก็บอกว่า ออกเสียงพยางเดียวโดยเสียงวรรณยุกข,ของพยางจะออกเสียงตามพยัญชนะหอเช่นหงายยาหนาหมอหยาหรือหลวงหวานงอยเงาหงุดหงิดผู้ใหญ่ ดาย,ยา่าเห็นไหมคําเหล่านี้เป็นอักษรน,นําหอหีบนําทั้งนั้นเลยอ่าเดี๋ยวคุณคุณเลื่อนมาต่อข้างล่างอ,อีกอันมีต่อนะคะอ่าีมมัต่อนะเลื่อนมาต่อนะคะมาต่อนะคะหตรงไหนละอ่าต่อไปเนณหนเหนียวแน่นหมวดมูหมอนไหม อยากย่ายอ่านว่าอยากย่ายนะลูกนะอยากย่ายเย่าเรือนหรูรานี่หรือหลังไหลหลงไหลหุดหิดหวานแหววหนูต้องอ่านนะคะแต่อ่านไม่ได้หนูก็ต้องมาดูที่คุณครูนิพา่านนะคะทุกอย่างคุณครูนิพา่านหมดนะถ้าหนูสนใจหนูมาดูใน คลิปของคุณครูครูถึงย้ำนักยำหนายดูคลิปนะคะมาดูคลิปก็คือเป็นการสอนนั่นเองแต่สอนเราไม่ได้เห็นหน้ากันนะคะเพราะเราเรียนออนไลน์นะคะหนูมาอ่านตามที่คุณครูสอนหนูจะอ่านได้เลยข้อ3พยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรสูงนำพยัญชนะตัวหลังมาดูซิพยัญชนะตัวหน้าอักษรสูงนะคะนำพยัญชนะตัวหลังเช่นงองูนะ นอนอหนมูมอมอม้าโยโยยักษ์รอรเรือลอลอลิงวอวอแหวนออกเสียงเป็นสองพยางพยางหน้าออกเสียงพยัญชนะคล้ายประสมสระอะภายในวงเล็บออกเสียงอะเพียงครึ่งเสียงพยางหลัง ออกเสียงวรรณยุกตามเสียงพยัญชนะตัวหน้าเช่นอ่าเช่นดูดีๆนะคะอักษรน,นำนะอ่าคำแรกอ่านว่าสงบเห็นไหมสงบออกเสียงเป็นอะแต่ไม่มีเครื่องหมายสระอะนะคะก็เรียกว่าไม่ประวิสัญชนออีอ่านว่าสงบเห็นไหมภายในวงเล็บงบงบก็คือมีหอหีอ น,นำงองูและมันบอยไมยส้สกุออกเสียงวรรนยุกระดับเดียวกับศพกตัวอย่างเดี๋ยวเรามาดูหน้าต่อไปนะคะมาดูหน้า8 6กันค่ะมาดูหน้าต่อไปนะคะอ่าพยัญชนะตัวหน้าษนสูงคำต่อไปนะคะสงเงีน่สนุกสนานสมานสมัครขยะ ขยับฝรังฉลาดผลิตสลบทวินอ,อีกครั้งก็ได้สเสงียมสนุกสนานสมานสมัครขยะขยับฝรังฉลาดผลิตสลบทวิน ยกเว้นบางคำเช่นขมาเห็นไหมขมาอ่านว่าขมาไม่ได้อ่านขมานะลูกนะขะมาอ่านตามตัวเลยสมาคมอ่านว่าสมาคมสมาชิกอ่านว่าสมมาชิกนี่เป็นคำเป็นตัวอักษรนำนะคะอ่าคำต่อไปข้อต่อไปข้อสีอ่ พยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรกลางนำพยัญชนะตัวหลังอักษรกลางนำพยัญชนะตัวหลังนะคะมาดูที่พยัญชนะตัวหลังตัวอะไรบ้างมีตัวงององนอูนอหนูมอมอมารออีกแล้วเห็นไหมรอเรือรอรอลิงบอแหวนออกเสียงวรรณยุกต ของพยัญชนะหลังตามเสียงวรรณยุกข,ของอักษรกลางเช่นกะนกคำนี้อ่านว่ากันกนะลูกนะ้าไม่ได้อ่านว่ากันกนะอ่านว่ากนกอ่านว่ากะโภายในวงเล็บนเห็นไเป็นหอนำอ่านเป็นหอนำากนออกเสียงวรรณยุกระดับเดียวกับกกตัวอย่างาตัวอย่างมาดูนะอะ่งุ่น ตาหนุอันี้อ่าน,น,นว่าตาหนุนะลูกนะไม่ใช่ตาหนุนะตาหนุเป็นเต่าเต่าตา,นะตาตหนุจะมูจะรวดคุณครูนิดลืมไปเลยลูกลืมเลื่อนให้คุณหนอดูเลยอ่ะอีกต่อไปไนะคะเหคุณนิดขอโทษนะคะเดี๋ยวเลื่อนเลื่อนเลื่อนลืมไปเลยเห็นไหมดูนะเห็นคุณครูนิดเลื่อน หลับับโจนิดนึงเจให้มันพอดีกันนะคะอ่ามาอันนึง่งนะลูกนะอ่านใหม่นะอ่งุนตะหนุจะหมูจะรวดจะริดอร่อยตลาดตะวัดอีกครั้งนะคะอ่งุน ตะหนุจะมูกจะรวดจะริดอร่อยตลาดตะวัดเป็นอักสนนำนะคะสนกลางนำนะอาต่อไปต่อไปมาดูสิอ่าการอ่านค,บบานะคะนําคแบบเรียงพยางนะคะต่อ,อไปนี่อ่านคําแบบเรียงพยางนะมาดูสิมีอะไรบ้างอ่านคําแบบเรียงพยาง อ่านคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวแบบเรียงพยางพยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรต่ำนำพยัญชนะตัวหลังงอ,งองงูยอผู้หญิงนอนหนูยอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวนซึ่ง เป็นอักษรต่ำด้วยกันให้ออกเสียงอะที่พยางหน้าเพียงครึ่งเดียวเพียงครึ่งเสียงพยัญพยางหลังออกเสียงอักษรต่ระสมกับสระตามปกติเช่นามาดูคำเวลาเขาเขียนอธิบาย หมวดจะงงสงสัยแต่เวลาปอนูอ่านปั๊บหนูจะไม่งงนะลูกนะเดี๋ยวเรามาอ่านกันเพจะได้ไม่งงนะแต่หนูต้องตั้งใจนะคะลูกหนูต้องตั้งใจนะอ่านไม่ได้หนูต้องอ่านซ้ําคําแรกอ่านว่าพักงา,าอ่านว่าพักงาพักยา,ายอ่านว่าพักยาทนายอ่านว่าทนายทยอย อ่านว่าทะยอยชราอ่านว่าชราพรลังอ่านว่าพรลังชวาอ่านว่าชวาไม่ไม่ยากเลยนะคะขอยหนูตั้งใจนะคะอ่านอ่านตามที่คุณครูสอนอ่านครั้งที่หนึ่งอ่านยังไม่คล่องอ่านใหม่ครั้งที่สองที่สามที่สเดี๋ยวก็อ่านคล่องเองนะคะ ต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะลูกนะนะอย่าเป็นอย่าเป็นเด็กขี้เกียจนะลูกต้องเป็นเด็กขยันนะคะนะต้องเป็นเด็กดีเด็กขยันนะเดี๋ยวเราจะมาดูหน้าต่อไปกันนะคะหน้า87ดสิบเนะเตรียมพร้อมนะคะเตรียมพร้อมในหน้า87นะคะเนหน้า87นะคะเรื่องของอักษรนำเหมือนเดิมนะการอ่านคำเรียนแบบ อักษรน,นำการอ่านคำเรียนแบบอักษรน,นำอ่านคำที่ออกเสียงเรียนแบบอักษรน,นำคำบางคำพยางหลังออกเสียงวรรณยุกต์ตามเสียงพยัญชนะต้นของพยางหน้าซึ่งเป็นอักษรสูง หรืออักษรกลางเช่นกำเนิดอ่านว่ากำเนิดเห็นไหมเขาเขียนว่ากำเนิดเห็นไหมเขียนเป็นกำเนิดแต่พออ่านอ่านว่ากำเนิดอ่านเป็นอักษรนำนะลูกนะาภายในวงเล็บเนิดออกเสียงวรรณยุกต์ระดับเดียวกับเกิดเห็นไหมกำเนิดก็คือเกิดนั่นเองตัวอย่างดําริเห็นไหม ปในวงเล็บดำมริคานี้อ่านว่าดำมรินั่นเองนะคะเขียนเป็นดำมริแต่เวลาเราอ่านเราอ่านว่าดำมริอย่าลืมนะคะคาต่อไปดํารัดอ่านว่าดํารัดเห็นไหมเขียนเป็นดํารัดแต่เราอ่านเป็นดํารัดนะคะอ่านเป็นออกเสียงนํานะต่อไปตำรวดไปในวงเล็บตําำรวดเขียนเป็นตำรวดเห็นไหมคะอ่านว่าตำรวจ คำต่อไปประโยชน์คำนี้เราอ่านว่าประโยชน์ภายในวงเล็บประโยชน์แต่เวลาเขียนมันเขียนเป็นประโยชน์ใช่ไหมคะแต่เราอ่านเป็นอักษรนําว่าประโยชน์ต่อไปประวัติภายในวงเล็บประวัติเขียนเหมือนประวัติแต่เวลาอ่านอ่านเป็นประวัติต่อไปสํารวจภายในวงเล็บสำ รวจนะเขียนเป็นสำรวจแต่เราอ่านเป็นสำรวจนะคะอ่านเป็นอักษรนำนะต่อไปสำร็จภายในวงเล็บสำร็จีดเราเจอบ่อยคำนี้นะคะต่อไปสิริเขียนเป็นสิริแต่เวลาอ่านอ่านว่าสิริเห็นไหมคะหนูต้องฝึกอ่านบ่อยๆหลายๆรอบนะลูกนะฝึกาอ่านบ่อยหลายรอบนะ อ่านในหนังสือนี่แหละในแบบฝึกทักษะไม่ต้องอ่านนะลูกนะเวลาอ่านให้ครูฟังอ่านในหนังสือที่คุณครูนิพาหนูอ่านตั้งแต่หน้าห้าสิบเท่าไหร่นะห้าห้าสิบสี่ใช่ไหมคะนะตั้งแต่หน้าไม่ใช่สิลูกตั้งแต่หน้าแปดสิบห้านะลูกนะตั้งแต่หน้าแปดสิบห้าจนถึงหน้าแปดสิบเจ็ดคำสุดท้ายเรื่มว่าสิรินะลูกนะที่หนูจะต้องอ่านให้คุณครูฟังในแบบฝึกไม่ต้องอ่านนะหนูทําเสร็จแล้วหนูส่งเลย แต่เวลาหนูอ่านให้หนูมาอ่านในภาษาพาทีที่อ่านมาตะกกิตั้งแต่หน้า85จนถึงหน้า87นะคะคำสุดท้ายข้างล่างเรื่องคำขวัญยังไม่ต้องอ่านนะคะ,ะต่อไปเราเตรียมจะไปทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะแบบฝึกหัดทักษะภาษาเราจะทำในหน้า61นะลูกนะเตรียมทักษะภาษาขึ้นมาเลยมาดูนะคะหน้า61 61ที่เราจะทำมี2ข้อนะคะมี2ข้อนะ,อะมาดูซิมาดูข้อเราจะทำข้อ2และข้อ3ามาดูข้อ2ก่อนข้อ2อ่านคําที่มีอนำโยมีอ่างนำนั่นเองนะคะอนำโยแล้วแต่งประโยคให้มีความหมาย อ่านคำชี้แจงดีๆนะคะคำชี้แจงก็ทใหทำอะไรบ้างคำชี้แจงก็บอกข้อ2อ่านคําที่มีอนำยอแล้วแต่งประโยคให้มีความหมายเขาเขียนไว้เลยมันมีแค่4ี่คำเองใช่ไหมคะอนำยอมีอยู่4คําเท่านั้นนะคะคำแรกคือคําว่าอย่าหนูก็แต่งประโยคคําที่2คําว่าอยู่เอาคำว่าอยู่ไปแต่งประโยคคําที่3ามคว่าอย่าง คำว่าอยางไปแต่งประโยคและคำที่สี่คำว่าอยากเอาคำว่าอยากไปแต่งประโยคเราดูซิเราจะแต่งประโยะคเอาคำแรกก่อนนะคุณครูครูคนิดเป็นตัวอย่างก็ได้นะคะแต่ไม่เขียนให้ดูนะให้หนูแต่งเอาคำว่าอยากไปแต่งเช่นเอาคำว่าอยากนะคะคำว่าอยากแต่งประโยคว่ายังไงเด็กเด็ก อย่าไปตากนะ้ำฝนอ่าเรียกว่านักเรียนอย่าเดินลัดสนามได้หมดนะ,ะ้วค่ะคำว่าอย่าไปแต่งนะคำว่าอยู่คุณแม่อยู่บ้าน ทุกวันหยุดสมมุตินะคะหรือจะอยู่อีก็อยู่อีก็ได้วันนี้คุณพ่อไม่อยู่บ้านาก็ว่าอยู่ใช่ไหมคะต่อไปอย่างนักเรียนยกตัวอย่างคำที่มีความหมายว่าอร่อย ก็สมมติไปเฉยๆลูกหนูจะเขียนยังไงก็ได้เอาำ่ำอย่างคุณครูให้ทำตัวอย่างในวิชาคณิตศาสตร์สมมติไปนะลูกนะหนูแต่เองนะคำว่าอยากฉันอยากไปเที่ยวทะเลดิฉันลูกดิฉันนะแต่ผู้หญิงผู้ชายก็กระผมอยากไปเที่ยว สวนน้ำแล้วแต่หนูใช้คำว่าอยากคำว่าอยาอยู่อยากนะคะแต่เมื่อแต่งประโยคเสร็จแล้วหนูก็ขีดเส้นใต้คำว่ายาคำว่าอยู่คำว่ายากคำว่าอยากด้วยนะคะขีดเส้นใต้ด้วยนะเสร็จข้อ2แล้วเราก็มาดูข้อ3ต่อสิข้อ3ข้อยังไงคุณคุณเลื่อนข้อ3นี่ไงข้อ3าข้อ3นะคะข้อ3เมก็บอกว่าอะไรนะข้อ3า หาคำที่มีหอนำพยัญชนะต่อไปนี้แล้วฝึกอ่านมีหอนำพยัญชนะต่อไปนี้หนูก็ต้องดูในภาษาปาทีด้วยเห็นไหมหอนำนอหอนำนอเราจงเขียนคุณกรลนี้ให้เขียนสามคำนะลูกนะสามคำนะคะหอนำนอคำแรกว่าคำว่าอะไรนะหอนำนอนะคำแรกหน้า เขียนว่าใบหน้าก็ได้หรือเขียนว่าหน้าเฉยๆก็ได้นะลูกนะหรือเขียนว่าหน้าต่างก็ได้หน้าต่างคำที่สองหน้าบ้านคำที่สามใบหน้าอย่างเงี้ยน,นะคะต่อไปต่อไปคําหอมอหนมอเห็นไหมหอมอหนมอคาแรกก็หมอคําต่อไปว่าอะไรล่ะว่าอะไรครับาม คำต่อไปว่าอะไรคะใหม่นะคะสามคำนะอย่างละสามคำนะลูกนะคำต่อไปหอนำโลสามคำอีกหอนำงอก็สามคำอีกแล้วก็หอนำวอคสามคำนะคะเราจะมีงานแค่สองข้อเองคือข้อสองและข้อสามหน้าหกสิบเอ็ดเท่านั้นนะคะอย่าลืมนะคำนี้อย่างละสามคำนะลูกคำนี้เป็นแถวเป็นแถววางไ้เป็นแถว,ว,แถวตรงกันนะคะ คำที่หนึ่งอยู่ตรงนี้อ่าตรงกันตั้งแต่คำที่หนึ่งสองสามคำที่สองอยู่ตรงนี้ไอ้ตรงกันอีกเป็นแถวคำที่สามก็อยู่ตรงนี้ตรงกันเป็นแถวเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะลูกนะอย่าให้คุณครูต้องให้หนูเขียนใหม่อีกนะมีบางคนคุณครูให้เขียนใหม่ด้วยนะถ้าเขียนไม่เรียบร้อยคุณครูให้เขียนใหม่เลยนะคะหนูทําเล่นไม่เอานะลูกเราต้องตั้งใจทํานะวันนี้คุณครูนิดขอพุปะเราแค่นี้นะคะคุณครูนิดจะให้หนูได้ทํางานแล้วล่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย